Twisted evil things. Just do it, go for it.
เมื่อกี้ก็นึกว่าหลุดเลยนะเนี่ย
ลองพอ
<laughs> แบน
Ban a hero.
เดโวเลยตัวดี
มึงกับตัวดีแบนทำไมเดโว
ก็กูแค้นน่ะ
วันนี้นี่นี่เอาเอาเว็บนี้ไปนะ
ถ้ากูไม่แบนเดี๋ยวก็มีคนแบน
เว็บนี้เป็นเว็บที่ดีมาก แล้วอย่าหาว่าผมแบบ อะไรมากกับเด็กญี่ปุ่นนะ
เหี้ยตั้งแต่
มีใครจะเล่น Thunder Bringer ไหม
โอ้ทันเดอร์อย่าเอามาเลย
ไม่มีอ่ะแบน
มันเกรียน
นี่
อย่ามารอ
เดี๋ยวผมเล่นเป๊ปเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป๊ปเอง
อะไร
เฮ้ย ลืมซื้อเฟดกำ
โอ้โห
โอไฮโอมินาซัง
คุณครับ
Monkey King.
อืม
Choose wisely.
เอามูลควีนแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวดูเป๊ปมีอวตาร
ใครมันเล่นมังกงมังกี้เนี่ย
Moon Queen.
เออ มังกี้เห็นเลิกเลิกเล่นนานแล้วนะ
ใครเลิกใครคันใครกันแน่ที่เลิก
ตั้งแต่เขาปรับ skill ใหม่ก็หายไปนานเลย
มังกี้นี่มีมี
Sir Bensington.
อี เอแต่ก็ไม่เล่น เห็นแล้วเศร้าซื้อมาทำไมก็ไม่รู้
Pearl.
อี เอร่างเขียว
เฮ้ยดูตัวข้างมันแต่ละตัวดิ เอาอะไรไปซัดกับมันนะ
อยากเอามังเก้
The Dark Lady.
เฮ้ยอยากได้ มูลมูลอวตารใหม่ครับ
โอ้ชื่อไม่สวยมากเลย
มันนับถอยหลังเฮ้ย
เอา
เอ้ย
เร็วๆครับเร็วๆครับ
Devoiler.
เอ้ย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 
เฮ้ยใครใคร ใครมาพิมพ์อะไรนะครับ
Armadan.
อ้าว
Malikan.
บาร์เคน
ลูกลูกแมวเขาบอกลงเสร็จแล้วอ้าวกรรม
Blood Hunter.
ใครครับลูกแมวไม่รู้จัก
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
อย่าให้ผมต้องเบ่งพลังที่สุดของที่สุดออกมานะ
พา
ที่สุด
พาแข่งบาสพาแข่งบาสเป็นไงบ้าง หนุกปะ
อ๋อก็ ก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าพาเป็นคนเดียวที่วิ่งอยู่ทั้งทีมที่เหลือมันก็ยืนนิ่งๆ
เล่นอะไรปีกเหรอ
ทำไม ทำไมเอามาดอนมาครับ
My powers run deep.
อะไรนะ
คุณคิดคุณคิดดีแล้วใช่ไหมครับที่เอามาเอาเอาเอามาดอนมาครับ
เล่น
ใครคิดใครคิดใครคิด
My demon side demands blood.
เอ้ยจริงจริงผมผมต้องพูดอย่างนี้
โยเอ้มีมีท่าเล่นแล้วมีท่าเล่นแล้ว
ทำไมผิดเหรอ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่
หาคนยากนะที่เล่นเนี่ยที่เล่นเนี่ย
อยากรู้ว่าออกอะไรก่อน
แต่รู้สึกปีนี้ที่ได้ที่สองสงสัยเพราะว่าพวกรุ่นพี่เขาไม่ลงเฉยๆมั้งก็เลยได้มา
นี่เป๊ปคลาสสิกด้วยแต่ละตัวนี้อวตารไม่มีสักองค์
อาทิตย์หน้าเกือบว่าได้ลงแชทวันแต่ว่ารุ่นพี่เขาเปลี่ยน เขาก็เลยให้ไปลงบาสมปลายแทน
นิยมบูชา
อืม อ้าว
อ้าว
นั้นเลดี้ไปแล้ว
อ้าวโนกามิ
อะไรเหรอ
เธอรู้
ดาร์กเลดี้กูเรียบร้อยเลย
โหลดโหลดโหลดนะ
อ้าว
หยุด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 ก่อนนะหยุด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 ก่อนเลย
หยุดหยุดหยุด หยุด
เฮ้ยไม่ได้หลุดนะ
ดาร์กเลดี้กูไปเรียบร้อยเลยฮะ
อ่ากำลังวิ่ง
บุกเลยดีกว่า ใครตีทางไกลนำหน้าไปเลย
บุกหาเหี่ยว
ไม่มีอีก
หันหลังให้แล้วนะฮะ
โอ้ตีทางไกลนี่แบบโคตรไกลเลยทีมเรา
หันหลังหันหลังรอโอ้โหตีไกลอ่ะมีอยู่ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียว
<laughs> มึง
คุณคุณพาครับ
ฝั่งมันมีอยู่สอง
เฮ้ยเล่นมูลแล้วอย่าให้รู้นะว่าลาดลาดเยอะเดี๋ยวพี่เคลียร์เลย
เดี๋ยวพี่คิด
แม่มูสายนี้สายช่วยเหลือเว้ย
เอ่อมูลมูลมูลร้านเดี๋ยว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 เจอเป๊ปยกร้านบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยจริงได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออลืม
กลัวเลย
เอฟปิดการช่วย
เดี๋ยวมึงจะบินไปโดยไม่
จังเลย
เหลือ
รู้ตัว
อ่ะ
ปิดการช่วยเหลือเป๊ปก่อน
ปิดเลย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 ครับ ระวังระวังเอามาดอนจะปิดอ่ะได้ข่าวนายนายนาย
ลง
เออปิดทำไม
ถึงนายยังจะปิดเราอีกอ่ะ
ปิดทำไม
เอามาดอนแม่งเอามาดอนแม่งถึงแม่งยังปิด
เจ็บ
ปิดทำเพื่อ เพื่ออะไร
เอา
เฮ้ยต้องมีสักต้องมีสักตัวให้ให้ให้ยกบ้างดิโอ้โห
ของนี้นะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่เกิดเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้บิงไปช่วยมันหรอก
ยกดาร์กเลดี้เลยฮะยกให้ฮะ
ไม่ต้องยกผมไปนะผมผมมีท่าแรกไปอยู่แล้ว
ยก ไอไอไออเมริเคนมึงโดน
ยังไงยังไงผมก็ต้องไปอยู่ดีฮะผมต้องปิดไว้ก่อน
มูลมูลยกมูลไปแล้วเปิดอันเตียอย่างเถื่อน
เออยกมูลไปเปิดอันตีอะ
ได้ได้ได้
มูลกินขาด
แล้วเราก็เข้ารีบเข้าซ้อนนะไม่งั้นมูลโดนส้นตีน
มูลตายไม่สน
สแมทดาวเผื่อเลย
ไงพูดกันงี้วะ
<laughs>
หวัดดี ไม่เอา
แหลกวะ
เอา
นี่
อุ้ยบัตรมา
อ่า
เอาดิ
อ่าอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เอาเครื่องมาดับให้ตูซะงั้น
โคตร โคตรค้างเลยพระเจ้า
โอ้โอพระเจ้าโอระนอมันไม่ใช่เรื่องเรน
เย็น
เย็ดอะไรอีก
สลัดได้สลัดดี
ไอ้นี่สลัดจนมานานเหลือครึ่งขวด
ฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยมานานเหลือครึ่งหลอด
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยโคตรค้างเลย
เวลาอะไร
โอ้ยอย่าเฮียเฮีย
ก็พรุ่งนี้หยุดอ่ะ
เฮีย เอาละเฮ้ยมึงมึงบุกเหรอมึงบุก
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่มีใครคิดจะตาม
ไม่มีครับไม่มี ไม่คิดเลยด้วยซ้ำ
อ้าวไม่บอกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของกู เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโดนเลยไอ้ลูกหลง
โชคดีฮะ
พ่อมึงเหรอ ความใช้คำหยาบต้องขอโทษด้วยพ่อมึงเหรอ
กิมังกี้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 ครับ
กี้มังกี้ เอาเลย
พ่อมึงเหรอ
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวนะ
แม่งทำไมยกให้นะ
เข้ามามึงเข้ามามึงมึงล้ำ
หลบหน่อยก็ดีนะ
โคตรของโคตรของโคตรค้างอะ
ถิ่นมึงล้ำถิ่นมึงล้ำถิ่น ล้ำอ้าย ไอเด็กไอดักไอเลดี้ไอเลดี้
เดี๋ยวได้ข่าวว่าถิ่นมัน
ไอเลดี้
ดีดี
อย่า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 เสียงอย่าเสียง
ดีโอ้โห ดาร์เลดี้วิ่งช่วยเพื่อน
แดกต้นไม้ประชดชีวิตก่อน
เกิดมาร้อยปีเพิ่งเคยเจอ
อ้ายเอ้ยมึงตายอยู่
จับ มันมาดักกูข้างหน้าแล้วเว้ย
อ๋อเหรอ
เออมันไม่มีมันไม่มี
โอ้ยกลัวไหมเรื่องเหลือแค่นั้น เฮ้ยมันได้รูนว่ะ เก็บนิ้วด้วย
มึงกลืน
อ๋อ ตัวปลอม
กลืนเหรอมึงกลืนเหรอกลืนเหรอฟันตัวปลอมอืม
ตายหมดเลย ตัวปลอมยังจะตี
อืม
อุ้ยทำไมมันแหลกเนี่ย
อืม
เพราะพี่ก็แหลก
เพราะมันไม่ลื่น มันไม่มีน้ำยาหล่อลื่น
ทำไมมันแหลกกันทุกคนเลยวะ
แล้วทำไมมูลไปยืนบวกกับเขาสดๆเลยนะ
เอ้ย
ไม่สนไม่สนเอ้ยไอ้เบา ไอ้เบา
เดี๋ยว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 มึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกูรอกูรอโยนเลยกูรอโยนเลยเดี๋ยว
ไอ้เบา
มึงเข้ามาดิเข้ามาดิ
เอ้ยไอ้เบา
วิ่งว่าหาวิ่งด้วย
เฮ้ยเอาเลยสาดไปเลยตับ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 เนี่ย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 
รอแป๊บนึงเอาของก่อน
เนี่ย
มึง มึงพูดแบบง่าย
เจ้าเลยใช่ไหมถ้าเจ้าจะได้เปิดให้เดี๋ยวกระโดดเปิด
โหเลือดเหลือ
เอาซิ
อ้ายเฮีย
แค่นั้น
งอยู่เหรอ
เลือดเหลือแค่นั้นยังกล้า
แม่งไป
เลือดเหลือแค่นั้นยังกล้าเข้าไปเลย
แน่นอนกล้า
ค่าแก่
เอาซิงอยู่เหรอโอ้จะเปิดเลยเนี่ย
สามสอง
เอาดิ โอ้ย
เอาดิเว้ย
ใจเย็นใจเย็น
อืมเอาแล้ว
ปาไม่ทันโทษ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 ไอ้
เอาดิเอาดิ
ไอ้
เรียบร้อยฮะ
เฮ้ยปาผิดที่
โอ้โห สบายกูอีก
อ้าวกูตาย
ไปไล่ตบบัตรไล่ตบบัตร
กลับเถอะ
อืม
กูบังให้
ไม่เป็นไร
เอฟตายอ่ะตัวตันตายอ่ะ
มีต้นไม้ผมไม่ขับ
โทษโทษโทษ
มันได้รีเจน
ปาผิดที่เลยอ่ะไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้โห
เอา บวกซะงั้นดูทีมไหมทีมมีไหนหมด
แม่งหมันไส้
ดูทีมก่อนไหม
เฮ้ยพาอยู่ไหนวะ
ทำไมมันตายกันเยอะจังวะ
วิ่งวิ่งพาวิ่งไปกลางวงนั้นแล้วพาก็วิ่งกลับมาโดยไม่ตีใคร
เอ้าเหรอ
ดูทีมก่อนไหมดูทีมก่อนไหมทีมมีไหนไอเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
คือเมื่อกี้พาไม่รู้เรื่องเลยนะเมื่อกี้พาคือค้างชิบหายว่าเลย
ทำไม ตัวตันไม่มีบ้างอ่ะ
ผมตัวทำให้มันแบบเหมือนป่วงป่วงเล่นๆอ่ะป่วงไม่ใช่ป่วงเยอะป่วงประมาณโอเคจิ๊บจิ๊บจอยจอย
มารีไม่เกิดนี่มึงมึง
มันได้ double นะ
ตบหัวบุบอ่ะ
ว้ายเปิดเฟซบุ๊กทิ้งไว้
เปิดเซ็กบุ๊บที่เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
มันได้ยินอย่างนั้นนะ
อุ้ย double เฮ้ยตัวนี้เปาะเนี่ย
เอาใหม่เดี๋ยวฮาโดเคนใหม่ฮาโดเคนมังกี้แม่ง
รอบิงก่อนรอบิงก่อนตังค์ยังไม่มีตังค์บาทเลยตอนเนี้ย
จันยาบันแล้วก็จันยาบัน
หาตังค์ออกบิงอยู่
ตบแม่ง โอ้ยเจ็บ
อือหือ เจ็บว่ะ เจ็บจริงนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ก้อนไอ้ไอ้ดอน ไอ้ดอนโดนละไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้
เห็นนะ
ไอ้ไอ้ดอนไอ้ไอ้
อะไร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 
เอาใครไม่รู้แหละเอามั่วละเอามั่วละ
อะไร
เอ้าเฮ้ยดับ
แม่งใบกูอีกนะ
แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับตรงนี้แม้ว่ามันจะเจ็บสักแค่ไหน
มึง กลัวจะหลับเหมือนแต่ขนาดนั้นเลยวะเนี่ย มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา
โอ้เอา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 
อะไรทำอะไรอ่ะ
หยุดหยุดความรักทั้ง
โอ้โหเก็บเก็บเห็ด
อืม
หัวใจ
เอาดิ โอ้โห กูยอม กูยอมกูกลับก็ได้
เอื้อเอื้อ
กูกลับก็ได้แม่
เอื้อ
ไม่ตายไป
เออ
ทันเดอร์ทันเดอร์อันตีดิ ไม่มีไม่มี
โอ้โห
เอาให้ตายให้ได้
ขอบคุณ
นี่ทันเดอร์นี่จบเลยอะ
ทันเดอร์ยังไม่มี ulti
เป็นศพ
อ่าอ่าอ่า อ่า
จะบวกกันเมื่อไหร่บอกกันด้วยอย่าพึ่งดิไอ้แซฟ
อ่า
อ่าโดน
อ่า อ่า
อ่าไปไปช่วยแล้ว
โอ้ยไอ้เปรี้ยวเว้ย
<laughs>
ไม่หาว
ไอ้นี่ก็เปรี้ยวอีกคนละโดโดโด อย่าเปรี้ยวดิไม่โดนหรอกโอ้กระจอกเนี่ย
แล้วเดี๋ยวใครตายอยู่ ดาริดียัดโอ้โหครึ่งหลอด
ไม่โดนหรอก ไปสลัดคนเลยไป
ทำไมมันทำไมมันป่อขนาดนั้นเลยวะ
ออกแหวนลีก็ดีเลย
เหี้ย
เอามาต้องเอาแหวนลีเร็ว
ฮะ
อ๋อ อ๋อ
พุ่งอะไรไม่พุ่งพุ่งใส่คลิปนะ
กลับกลับ
ตันตัน
นั่น
มึงทำอะไรเนี่ย
เอาเวลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวใบให้เดี๋ยวใบให้
นี่แหละนี่แหละ
ลงไหนวะ
หลังข้างหลังมันเก็บรวดเลย
เข้าหลัง เอาไอ้นี่แหละ
บัตรเอาบัตรเอาบัตรเอาบัตรให้ได้ก่อน เฮ้ย
เฮ้ยยกใครวะ
นี่แหละ
บอกตรงตรงว่าฉันรักเธอ
เทคนิค เทคนิคเฟซไงไม่เคยเห็นนะ มารีงง
ถ้าเมื่อกี้ไม่ปิดยกเพชรนี่ตายแล้ว
ไม่เคยยกยกคำครับอันเนี้ยเวลาขับขันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวยกไปกลางวงนะยกให้มันถูกจังหวะด้วย
เลือดแบบเมื่อกี้เลือดเลือดจะตายแล้วบัตรวิ่งไล่
อย่าให้มีใครมาขวางแล้วกัน
ถ้าไม่
ยกยกไปกลางวงนะยกให้มันถูกๆด้วย
เอาให้โดนตัวอะไร เอาเลยป่ะแล้วก็ไปเปิดนันตีซะ
อย่าอย่าอย่าน้อยอยู่
แล้วไม่เก็บเห็ดไปแล้ว
มันเกลียดเผ็ด
เก็บ
แม่งเอ้ยกูตกธรรมดาก็ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาดอนหายปุ๊บ เอาไม่ต้องยกเสื้อ
อืม
เอาเลยเฟดเฟดดี้อยู่หน้าแล้วเฟดดี้อยู่หน้าเฟดดี้อยู่หน้าเฟดดี้อยู่หน้าเต็มตัวเฟดดี้
เอาดิเอาดิ เอาดิ
เอ้ย
เฟดดี้คือใคร
ไม่ง
ดักเลยดักดัก
อ่ะไม่โดนอีก
เดอะดาร์กเลดี้ก็ได้
รีบ
เฟดดี้คือใคร
ไอ้ดี้ไอ
รีบ
อะไรดี้ดี้
อย่ารีบอย่ารีบ
ดี้ดี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
โยน โยน
โอ้
ขอ
เฮ้ยอย่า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 มันโดนไหม
ย
โยนแม่งเลยมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรดาร์ดาร์ขอวาร์ปไปเองได้ไหมดาร์กกลัว
โอ้โห โอ้ดาวาไปเองตายตายง่ายกว่าเยอะ
ไอไอตุ้มตันเลยไม่เกี่ยขึ้นมาไม่เกี่ย
นี่แหละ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 
อืม
โอ
จังหวะนี้ครั้บกดกินทุกคนนะ
โอ้ไม่ตันนะยก
โอ้ไม่ได้ โอ้
โอ้โห
อะไรก็ไม่รู้ยก
ไอ้ห่าโดนใบ ดูดูด้วย
แม่งเอ้ยโดนทุก skill เลยกู ตายตายตาย
มึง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  มึงมึงมึง
โอ้โห โดน regen regen regen
เฮ้ย
เอากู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 
บัตรเฮ้ยตบบัตรเลยเอาล่อแก้ป้อมดิมันวิ่งไปไหนของ
อ่าเอ้าวิ่ง
ทีมเนี่ย
จะวิ่งอ้อม
เอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละ
แต่วิ่งอ้อมไม่โหดจริง
อือหือขอบคุณครับอาริเคน
เน้นเน้น เน้นเน้น
ไล่ตีนิดเลย อันเลย
เอาดิ
อย่าให้มันฆ่าดิโอ้ย
มาเลยเคน
<laughs> พอดีมีดมันยาวไปหน่อย
มันคิดเลยจะไม่ให้ดาดาเกิดเลยใช่ไหมอ่ะ
พอดีดาบมันยาวไปหน่อย
เก็บ skill ไว้ล้าดีกว่า
ให้ไม่ได้เคนเกิด ลาน
อย่าทำอย่างนั้นไม่ว่าอย่างไร
อย่าอย่าให้อาบาดอน
ไอ้
ได้ยิน
ผมผมล้า
ใจเย็น
ไหม
ไม่เลี้ยงนะ
อุตส่าห์ตัน
แล้วนกหายอ๋อ
อย่าเล่นหรอก
รอรอรอบิงแป๊บรอบิงออกออกบิงนี่ถือว่าโหดเลย
แล้วหยุดเลือดใครอ่ะ
เดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งมีเดี๋ยวแม่งมี
มันเลยเคนออกคุณเลือดแล้ว
งานนี้มีล้าแน่นอน
เอาดิมังกี้แซบเลยแซบเลย
เฮ้ยมันเปิดผีมันเปิดผี
โดนใบ โอ้ยโดนไล่คนเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วติดสวยมากอ่ะ
โอ้ยผมได้
อืม เอาดิเอาดิวะ ในป้อมกูนะเว้ย
โอ้ย
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่ง
อืมมีล็อกมีล็อกมีล็อกด้วย
ใบมันแล้วเอาเลย
เอาครับครับครับ แม่งบอกมาทำไมว่าตายตายทั้งทีม
อยากจะบอกว่ากูเก็บหมด <laughs> ทุนบอกรู้เล่นล้อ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 เล่น
ลาต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ย เขาวหลังยกยกมาริเคนแม่งให้ตายไปเลยเดี๋ยว
<laughs> ยกมาเลยแค่ได้ตายไปครั้งหนึ่งเลยแหละ
แม่ง
มาเลยแค่นี้ต้องเล่นสายอะไรถึงจะเหมาะสุดครับ
สายตีฮะ
ดูเลือด
สายตี้
ดูเลือดสายดูเลือด
เออมาถ่ายป้อมเราฟรีฮะน่ะเข้าไปหน่อยดีก็ดีนะ
สายตี้ด้วยนะนี่ไอเนี่ยตันนี่
แตน
ไม่เข้า ปลาหอกธรรมดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โดนใบ
ระวังระวัง
โอ้ย
โอ้โห
เอาดิเอาดิ
กัดเอาดิ
เอาดิฆ่าตัวตายแม่งเลย
ช่วยหน่อย
ครับครับ
ช่วยข้าด้วย
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
โอ้ย
ช่วยกู
อ่าเร็วเร็ววิ่ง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 
บัตรไล่คิว วิ่งไม่ทันมาละ
ใครเลือดน้อยรีบกลับบ้านเลยไป มันวิ่งเร็ว
วิ่งไปนู่นแล้ว
ใบกูอีก
ไปเลือด
ไปไปไป
ใคร
น้อยวะ
เฟดเฟดเอ้ยเอ้ยดิไอ้ดิ
มีตังค์ซื้อหวาน
อ้าวไม่ทัน
เอาดิเอาดิ อืม
เอาอะไรมาไหนมีกลับมา
เจอกู
กลับทันไหม
กลับมาไอ้ดอน
ใจเย็น
โอ้ยกลับไอ้ดอนกลับ
บักดอนบักดอน
บักดอน
อีดอก
แล้วทำไมกดกลับแล้วมันเดินไปอ่ะ
บักดอนยาสดบักดอน
หาลาก
ถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันมาเดี่ยวๆเอาเอาไหวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไหวสิใครเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาต่อให้เลยมา skill ให้หมดผมไม่ให้ skill มาไหวให้หมด
โอ้ยเฮียมาเลเคนหรือเปล่ามันก็ต้องไหว
มาดิปล่อยไปเลย skill เนี่ยโอ้ยเจ็บ
ลาคีปแม่ง
เจ็บ คีบคีบยังเอา
เดี๋ยวคืนป้อมก่อนนะบวกกันอย่าเพิ่งบวกนะขาดไมเลเคนไม่ได้ เหมือน
มึงรัด
คือจะโยนมาริเคนไปใช่ปะ
เหมือน
เอาดิ
เหมือนน่าจะจะมีคน
เอาดิ
ข้ามไหม
นินทา
อืม
อยากเห็นมาริเคนปิว
โอ้ ว่าแล้วเชียว
วางระวังระวังรุนมาแล้ว
โอพระมาพูดกูมาเชื่อ
รู้เลยวะ เจ็บ
ไม่ ได้อยากอยากอยากปิวอ่ะ
เอ้ยบัตรบัตรบัตรนี่ไล่ตบบัตร
เอาเลยเอาเลยบวกบวกบวกเลย
เอาดิ
ใจเย็น
นืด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 สาดให้หมด
เออมังกี้
อุ้ยโดนใบโดนใบ
โดนใบ
กำลังกำลังดูอยู่ว่า
โอ้ยโดนลาก
โอ้เซอร์
กูจะใส่ ทันไหม
เอาดิเอาดิกูหันหลังให้ก็ได้เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยได้เลยช่วยได้เลยช่วยได้
เอาเลยเลยเอาเลยเท่
ข้าผ่านทอง
นี่ไงลาดเลย
รัดรัดอุตส่าห์ยก อุตส่าห์ตากัน
ตายยกทีมแล้วดักเลดี้ไปไหน
เอา
มึงมึงโอ้โห
ดักเลดี้หายไปไหน
อยู่นี่เพิ่งเกิด
เฮ้ย ใครรู้ตัวว่าเปราะบางอ่ะอย่าเข้าก่อน
ได้บิงแล้วได้บิงแล้ว
จะลาดมาป้อมเว้ยโอ้ยลาดไม่ทัน
โอ้ยโอ้ยเลือดมันเต็มเลยกดทีเดียวเลือดเต็มเลย
ไม่หนืดก่อนวะไอ้ลูกตูด นั่น
ไม่ไงหนืดไปแล้วไงแต่เลือดมันเต็มไปเลย
ไม่บัตรไม่บัตร
แล้วมาริเคนทำอะไรไล่คิวถึงนู่นเลย
ไอเซฟ
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งไวว่ะ
เฮ้ยมาลิมาลิใจเย็นมาลิเย็น
เดี๋ยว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 ไอ้ลูกตุ๊ดวิ่งไวชิบหายเลย
โอ้โอ้โห กูหลบได้
ดับดับดับ
ทุบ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 
ตั้ม
โอ้
ตั้มเอาดิเอาดิ
ออกมาก่อนไหมออกมาก่อนไหม
เอาเลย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 
แม่งใบได้ใบดีข้างแม่ง
เอ้ยไอดอนไอดอนออกมาก่อนไหมไอดอน
ใบ
อ้าว
โอ้โคเทคโค
โหดวะ
เนี่ย
เทค
เนี่ย
มันเห็นโคเทคคาหน้า
คำ เนี่ย
ดูวิ่งไม่โคตรมีประสิทธิภาพเลย
คำว่าไม้ คำว่าไม้ของของดอน
สารเลือดด้วยนะ หยุดวิ่งดี
โหยี่สิบสามต่อสิบแปด
ป้อมก็แตกแล้วนะไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยเราต่อป้อมมันอยู่นะเนี่ย ทำไมดาร์คเลดี้มันชอบวิ่งมาขวาจังวะ
อ๋อไม่ขวางก็ได้ค่ะจะเดินไกลๆเลย
ใกล้ๆ
เดเบลเลอร์เห็นโอ้พระเจ้ากูขอโทษ แม่งใบ
เอามันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
รอบิงรอบิง
รอวิ่งรอวิ่ง วิ่ง
บิงห้องบิง
โอ้โห
นี่เข้าไปเลย มานาไม่มีแล้วนะ
สาม
ป่าเล่นเอ้ยป่าเล่น
เอาดิ
โอ้โห
โอ้ยอีบัตรอ้าวไม่
นั่นว่าละมันเห็นโคเทคแวบๆอืมโดนใบอีก
โคตรเง่าเปาะ
เฮ้ยมีคนมาเว้ย
บาปุ๊บมันหนีปั๊บเลย โอ้มันมันเหนื่อยอะ
เหนื่อยนะเล่นคนเดียวเนี่ย
เอาดิ เอาดิช่วยเพื่อนอุตส่าห์ช่วย เอาดิเอาดิ
อ๋ออีเมาอีเมา
เล่นป้อมดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้อมป้อมตีป้อมไปตีป้อมไป
กลับ
มาท่านเจ้ากู
กลับ กลับสิ
แล้วคุณไม่กลับเหรอนะ
กูยอมตาย
เดินไป เดินไปให้ปัดโปรเทคเหรอ
ยอมตาย เออเอาเลยเอาเลยนายนายเอาได้เออ
<laughs> ไอ้ดอนเอ้ยหนืดดิ หนืดไม่มีเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยกับชีวิตตัวเองแล้วเนี่ย
หนืดดิโอ้ไม่มีฟังคำกูอีกแล้ว
อืมอืม
วิ่งไล่แม่งเลยอ้าว
เอ้ยป้อมมันแตกยังเหรอ
ยังยังอีกนิดเดียว
ไปเลยเป๊ปเป๊ปไปเลยไปเลย
โอ้ยมึงจะเปิดน้ำหอกมึงอะ
เอ้ากูจะตบ
ตีป้อมไปใครใครมี
เออ
ตีป้อมเลย
เออ
มูนเลยมูนเข้าไปดิมูนบึ้งบึ้งบึ้ง เออวิ่งหนีแม่งเลย
ปักแม่งตรงเนี้ย เอาวิ่ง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 อย่าเข้าไปไม่ทันนะ
ดูไมไลเคนออกของดิ
ทัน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 
ถอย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 ไปถอยไป แม่ง
ไม่หนืดอ่ะเฮ้ยหนืดไม่ทำอะไร
หืม
ว่าเล่นนะเล่นให้ควบคู่กันหน่อยตรงสเต็ปลงหนืดหนืดสลัดขน
อ๋อไม่เล่นเอ้ยระวังระวังเล่นหวานส้มเล่น
หันกลับไปหนึ่งก็ตาย
ไม่ตายครับเพราะหนืดคุณถ้าหนืดขั้นสามขั้นสี่แล้วคุณจะหนีรอดพ้นจากศัตรู ศัตรูแค่ตบคุณได้หนึ่งที
แหม มันวิ่งห้าสองสอง
ลองหนืดดูมันอาจจะลดก็ได้ ไอมีบิงอ่ะไอมีบิงอ่ะเอามังกี้ก่อนแม่งปวดกวนตี
อืม มา
อามาดอนอามาดอนนำหน้าครับ
เอาเลยไหม จะวิ่งเข้าไปแล้วนะ
โอเคนะไปละ
อลักหน้า เดดักเลยดิ
มันใบ้มันใบ้มันใบ้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะตีธรรมดาเลย
เอากูอีกแล้ว
โอ้โหบินเร็ว นี่แหละ โอ้โหเลือดเต็มเลย
เลยเลยเอาเลยเอาเลย
มังกี้
อะไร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  อะไรอะไร
กูเนี่ยจะตาย
อ่าอ่าอ่า
กูเนี่ยจะตาย
กลับไปแล้ว
โอ
โอ้โห้
อามาดอนอามาดอนวิ่งหนีเลยอามาดอนอามาดอนหนีเลยกลับบ้านเลย หันหลังหันหลังเดียวสลัดขนเรื่อยๆระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
อืม
ระวังท่าท่าสไลด์
โอ้โหเบนเมล
โอ้
เฮ้ยกูก็ตายเป็นนะเว้ย แล้วดูมันใบ้
โอ้กูดับ
อืมเอาดิมึงกับกูวิ่งหนีเอาใครใครไวกว่ากันเอาดิเอาดิ วิ่งละวิ่งละ โอ้โหป้อมมันก็ยังจะเอา
แล้วใครเข้าป้อมมาวะมันกวนตีนใหญ่ละ
มาทันเตอร์
อืมอืม
โอ้ยวิ่งไปร้านไม่ทัน
มีมีบอกตลาดด้วยนะ
บอกเลยว่าวิ่งไปร้านไม่ทันเอ้ยเอ้ยพังพัง
เดี๋ยวไล่ละ
มาทันเตอร์วิ่งเอาถึงในป้อมเลยนะ
โคมึงไอสัตว์ ไอ้บูหมูมาหมูมาหมูมา เอ้ยทำเหี้ยอะไรอ่ะเอ้ยอย่างกูกลัวมึงตายอ่ะ
ว้าว
เอ้ยเอ้ย
เหี้ย
ใครก็ได้บิงเข้าไปดิอู้รออะไรเนี่ย
โอ้โหกันเวทอื้อหือ
โก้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 
โดนใบอีก
เอาดิ
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดเนี่ยไอ้ตุ๊ดเนี่ย
โอ้โห เอาเบ็ดเมลดีไหม
แหมแม่งฆ่าได้แม่งบ่นได้บ่นดีเลย
จะตายใจรักกูได้
จะได้เลยนี่นี่บ่อย
มามามึงมึงบดมึงเบ็ดเมลกูดูดเลือดเลยมา
นี่ ดูดู damage ด้วยห้าร้อย
อ๋อจอ ดับตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โห
โอ้ ตบหลับ ตบหลับ
โอ้โห
หลับ
อือหือ
ตบหลับ
โอ้ยป้อมมันดีเว้ยเฮ้ยเอ้ย
ตบหลับ อะไร
เอ้ย
อะไร
โอ้ถึงขั้นแรก
อะไรอะไรอะไร
และข้านู้นยืนทำอะไรกันครับเนี่ย
เป๊ปเป๊ปวิ่งหนีดีกว่าไหม
โอ้โหมีอีกนิดเดียวก็ทันนะ
โดนจิ้มหน้าอกมันแน่นอก
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
คราวนี้เองเลยนะเปลืองเวลานะ
โอ้มีกิ้งนิดเดียวอ่ะ โอ้จิ้มโคตรมันอ่ะเมื่อกี้
คราวนี้
damage ห้าร้อยอ่ะ
คราวนี้ใครไม่เอ็นกูเอ็นนะ ไปด้วยกันดีรอรอรอโอ้แม่งไม่รอไม่รอเลยอะ ไปเลยบุกเข้าเลยเข้าเลย
ดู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 
ใครวิ่งเข้าเข้าเลย
อ้าว
วิ่งเข้าเข้าเลย
ผมเป็นเร็ว อือหืออือหือ
แต่ละตัวแต่ละตัว มึงมึงอู้ดอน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  กลับเลยเอ้ย ดันได้ดันเลยนะขอก่อน แม่งโดนโดนโดนโคเด็กตีตี แทบตาย
คิดว่ากูสนใจพวกมึงเหรอ
อืมกูเอ็นแล้ว
สน โอเค
กูไม่สน
มึงคิดว่ากูเป็นใครใครเดียวกูได้อ่าเจมเปล็บเป็ดขอบจบเพลงกันนี้นะครับ